สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะ มารับฟังกันค่ะว่าดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้จะส่งผลดีกับตัวท่านด้านใดบ้างนะคะเรียกได้ว่าดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้จะส่งผลดีกับตัวท่านนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ย้ายมาอยู่ในเรือนลาภะและเป็นราชาโชคนั่นเองค่ะ นั่นก็หมายความว่าช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ผลงานโดดเด่นอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างโชคลาภมาจากไหนมารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ย้ายวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2568 ค่ะ 1 เดือนเต็มนะคะสำหรับการที่ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ แนะนำนะคะก่อนอื่นอยากจะแนะนำเลยว่า ถ้าท่านอยากจะทำเรื่องที่สำคัญสำคัญ ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยนะคะ โดยเฉพาะการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ของานขอโอกาสขอคำปรึกษา ยิ่งถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายยิ่งดี ช่วงนี้นะคะ ผู้ใหญ่ท่านนี้จะมีกำลังในการช่วยเหลือท่าน การงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้น จะเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับท่านด้วย บางท่านจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน เช่น ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์ดีๆให้ท่านได้รับผิดชอบ เพื่อนสนิทมิตรสหายคนใกล้ชิดบางคนจะชี้เป้าชี้ช่องทางในการทำงานให้กับท่าน คนรักและเมตตาโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหานะคะ แม้แต่ตัวท่านเองก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการทำงานหาเงินเพิ่มด้วยเช่นเดียวกัน เป็นช่วงที่ท่านจะได้เพื่อนใหม่มี connection ใหม่ๆเพิ่มขึ้น หากทำงานประจำภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มขึ้น จะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ หรือว่าทีมงานใหม่ๆ มีงานใหม่ๆเข้ามาและมักจะเป็นงานที่ยาก เป็นงานที่คนอื่นส่ายหัว เป็นงานที่คนอื่นไม่อยากทำ เป็นงานที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการทำ เรียกได้ว่าเผลอเมื่อไหร่พลาดทันที ข้อดีก็คือว่าท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ และที่สำคัญ 1 เดือนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะมีคนดีอยู่เคียงข้าง แต่ก็ยังมีใครบางคนคอยจ้องเอารัดเอาเปรียบท่านอยู่นั่นเองนะคะ ฉะนั้นอย่าประมาทให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนนะคะ หลังจากวันที่ 15 มิถุนายนเป็นต้นไป ถ้าท่านลงมือทำอะไรก็ตามและคาดหวังบางสิ่งบางอย่างจากสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ท่านจะทำสำเร็จแน่นอนค่ะแต่ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าหลังจากวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปสิ่งที่ท่านทำนั้นจะไม่ง่ายนะคะงานหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นเพราะจะต้องทำงานที่ค่อนข้างหลากหลายอย่างงานยากขึ้นและงานที่ท่านทำอยู่นั้น ยากนะคะทำ และปัญหาบางอย่างไม่น่าจะเกิดก็เกิดปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่ๆก็จะเข้ามาแทน ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมอยู่เสมอให้มีสติอยู่ตลอดเวลาและควบคุมอารมณ์ให้ดีๆเพราะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นซึ่งเกี่ยวกับงานที่ท่านกำลังทำอยู่ บางครั้งคนที่ท่านติดต่อพูดคุยด้วยก็มักจะทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหบ่อยพูดคุยกันแล้วเข้าใจไม่ตรงกันหรือแกล้งไม่สนใจหรือไม่มีสมาธิในการทำงาน ส่งผลให้งานผิดพลาดมีปัญหา นอกจากงานของท่านจะล่าช้าแล้ว ยังแก้ไขงานเองไม่ได้สุดท้ายท่านก็ต้องแก้ไขงานเองจึงจะสำเร็จจึงจะส่งงานได้ ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังข้อนี้และจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้นะคะตัวท่านเองก็ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ ใจร้อนปากไวกว่าความคิดท่านจะต้องใจเย็นลงค่ะหลีกเลี่ยงการปะทะคารมให้ได้นะคะ อะไรที่ทำเองให้ท่านทำในช่วงระยะเวลานี้จะส่งผลดีกับตัวท่านมากที่สุดถ้าจะใช้ไหว้วานใครสักคนหนึ่งขอให้ท่านเลือกคนที่เฉลียวฉลาดไหวพริบดีแก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ ข้อนี้ถือว่าเป็นเกราะป้องกันนะคะเป็นการป้องกันได้ในระดับหนึ่งท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติค้าขายกับชาวต่างชาติหรือว่าติดต่อกับชาวต่างชาติช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นอาจจะมีปัญหาติดขัดอยู่บ้างจุกจิกเล็กน้อยเท่านั้นสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้น ทำงานที่เกี่ยวกับการซ่อมแซม service งานช่างต่างๆงานของท่านจะเข้ามาดีแต่เหนื่อยมากเพราะงานของท่านจะยากกว่าปกตินั่นเองนะคะให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะถ้าท่านทำงานหรือว่าอาชีพ ที่ยกตัวอย่างมาตั้งแต่ตอนต้น งานของท่านยากกว่าเดิมจริงหรือไม่แต่ว่าข้อดีก็คือว่าช่วงนี้ท่านจะมีโลก ขออภัยนะคะท่านจะมีโชคมีลาภแบบไม่ทันตั้งตัวบางท่านถ้าพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ บางท่านก็ได้เงิน ได้ผลกำไรจากการลงทุนหากที่ผ่านมาการเงินของท่านค่อนข้างที่จะฝืดเคืองใช้คำว่าฝืดเคืองได้เลยนะเพราะการเงินของชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ช่วงที่ผ่านมาหนักพอสมควรนะคะช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นงานเหนื่อยรายรับก็เข้ามาดีตามที่ผ่านมาเหนื่อยมากแต่รายรับก็ บางท่านใช้คำว่าไม่ค่อยจะคุ้มค่านะคะแต่ช่วงนี้ยิ่งทำยิ่งได้แน่นอนค่ะแต่ว่าต้องทำใจนิดนึงนะคะถึงแม้ว่าการเงินจะเข้ามาดีแต่รายจ่ายก็ยังไม่น้อยลงโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านและจะมีเหตุการณ์ที่ต้องใช้จ่ายเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันบางท่านก็จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้ใช้จ่ายเงินไปกับงานด้วยฉะนั้นอย่าประมาทเรื่องการใช้จ่ายเด็ดขาดและที่สำคัญนะคะ ในช่วงระยะเวลา1เดือนนี้ท่านเป็นคนที่ใจกล้ากล้าคิดกล้าทำใจใหญ่กล้าตัดสินใจขอให้ท่านระมัดระวัง การนำเงินไปลงทุนหรือไม่ว่าท่านจะนำเงินไปทำอะไรก็ตามอย่าประมาทเด็ดขาดอย่าคิดเร็วทำเร็วจะส่งผลเสียกับตัวท่าน บางท่านถึงขั้นที่ว่าเสียเงินได้เลยทีเดียวจะทำอะไรอย่ารวดเร็วมากนักระมัดระวังจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวถ้าอยากเริ่มทำอะไรก็ทำได้เลยค่ะแต่ขออย่างเดียวอย่าละทิ้งกลางทางเด็ดขาดเพราะว่าสิ่งที่ท่านริเริ่มในช่วงนี้ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ถึงขั้น ยากจนเกินไปและที่สำคัญอีกไม่ช้าไม่นานจะสำเร็จ จะทำให้ท่านเกิดความมั่นคงในภายภาคหน้าด้วยสิ่งที่ท่านเริ่มต้นในช่วงนี้ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตัวท่านจะให้โชคให้ลาภนะคะ ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวเองหรือตัวท่านเองนั่นแหละค่ะคือที่มาแห่งโชคลาภ ลงมือทำสิ่งใดมักจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ โดยภาพรวมนะคะดาวพุธย้ายรอบนี้จะส่งผลดีกับตัวท่านมากๆ3เรื่อง3เรื่องนี้ชัดเจนที่สุด1ก็คือว่าเรื่องของการงานงานจะให้โชคให้ลาภ 2. การเงินจะเข้ามามากขึ้นหมุนเงินได้คล่องขึ้นแต่รายจ่ายค่อนข้างที่จะสูง 3. ท่านจะมีคนคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือดีขึ้นแต่ตัวท่านเองจะต้องไม่ใจร้อนวู่วามเด็ดขาดอย่าทำอะไรตามใจตัวเองมันจะส่งผลเสียกับตัวท่านนะคะระวังจะเดือดร้อนเพราะการกระทำของตัวเองและให้ระมัดระวังคนกลั่นแกล้งระวังศัตรูที่ไม่เปิดเผยนะคะ ศัตรูที่ท่านรู้ ว่าใครไม่ชอบท่านใครที่คอยกลั่นแกล้งท่านยังไม่น่ากลัวเท่ากับศัตรูที่อยู่ ภายใน เงามืดคอยท่านระมัดระวังให้ดีๆนะคะจะทำอะไรให้ละเอียดรอบคอบรัดกุม ข้อดีก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้ศัตรูไม่สามารถทำอะไรท่านได้เพราะท่านมีของดีอยู่ในตัวเช่นขยันอดทนตั้งใจทำงานผลงานจะเป็นที่ประจักษ์จะเป็นเกราะคุ้มครอง เป็นเกราะป้องกันภัยทุกอย่างที่ดีให้กับท่าน ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามทำได้เลยค่ะ แต่ว่ามันจะมีแน่นอนกับคำว่าปุบปับฉับพลันเร่งเร่งรีบรีบด่วนด่วนเกิดขึ้นกับท่าน เตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ลักษณะเช่นนี้ได้เลยนะคะ จะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอน แต่จะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องส่วนตัวเท่านั้นเอง เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดทั้งมวลนี้ ถ้าท่านมีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุมไม่ทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่ทำอะไรที่รวดเร็วมากจนเกินไป ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านเหนื่อยแต่ดีและจะมีโชคมีลาภสิ่งที่ไม่คาดหวังจะได้มาด้วยเช่นเดียวกัน และเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่จะทำให้ท่านนั้นใจฟูมีรอยยิ้มนะคะ โดดเด่นมาก สิ่งที่ยกตัวอย่างมาถือว่าจะเกี่ยวพันกับท่านในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าท่านอยากทำอะไรลงมือทำได้เลยนะคะ สิ่งใดที่ เตือนให้ท่านระมัดระวังท่านอย่าประมาทเด็ดขาดขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่าน โชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ